Day. You just say the
I worship and adore.
กระผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับคณะผู้บริหารจากทีวีช่องสาม และผู้สื่อข่าวทุกท่าน ตลอดจนบุคลากรทุกท่านจาก ช่องสาม และคณาจารย์นักศึกษามหาวิทยาลัยรังสิต วันนี้จะเป็นโอกาสซึ่งถือว่าเป็นวันประวัติศาสตร์ ในความร่วมมือ ยิ่งใหญ่ ประชาชนในประเทศ เป็นบทบาทที่มีความสำคัญมากการแสดง หรือการจัดทำละครอาจจะต้องอาศัยศาสตร์อื่นๆความสามารถอื่นๆ
ป้าแจ๋ว คุณยุทธนาลอพันธ์ไพบูลย์ คุณกฤษสุกระมงคล คุณทิติมาสังคพิทักษ์ ผู้จัด และผู้กำกับละครโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม สื่อมวลชน นักศึกษาและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับสาขาวิทยุกระจายเสียงวิทยุโทรทัศน์ สาขาวิชาการประชาสัมพันธ์ สถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม จะมาร่วมเป็น ผู้สอน
ทางช่องสามเองต้อง ขอบคุณมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับที่ให้เราได้มีโอกาสร่วมโครงการนี้เพราะว่าในการสร้างบุคลากรเพื่อวงโทรทัศน์เนี่ยมันมีความจำเป็นแล้วก็ เท่าที่เราเห็นคือเด็กจบแล้วแล้วค่อยไปฝึกค่อยไปเริ่มทำเนี่ยมันช้าไม่ทันการและทางช่องสามเองเนี่ยอยากให้นักศึกษาอยากได้คนรุ่นใหม่เนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนางานวงการโทรทัศน์ โครงการนี้ได้เกิดขึ้นนะครับก็อย่างที่อาจารย์ได้เรียนแล้วว่า นักศึกษาที่เข้าเรียนสถาบันนี้เนี่ยโจทย์ต่างๆเนี่ยก็จะได้รับโจทย์จากช่องซึ่งเป็นโจทย์ที่ช่องอนุมัติแล้วก็มอบหมายทางผู้จัดเนี่ย ก็จะเราจะมีผู้จัดหลายคณะก็เรียกว่าประมาณห้าหรือหกกลุ่มหรือว่าอาจจะพัฒนาถึงสิบกลุ่มได้ที่จะลงมาดูแลนักศึกษาเรียกว่าอาจจะทำงานกัน ผู้จัดหนึ่งคณะต่อนักศึกษาสี่คนเรียกว่าทำงานกันอย่างใกล้ชิดแล้วก็มีการประชุมแล้วมีการไปฝึกงานจริงเข้ากองจริงแล้วก็ได้เอางานจริงๆที่จะใช้ในการผลิตเนี่ยมาทำเมื่องานทำแล้วเนี่ยก็สามารถพิสูจน์งานตัวเองได้ออกสู่สาธารณชนซึ่งอันนี้เป็นความคาดหวังของเราว่าเราน่าจะสามารถพัฒนาไปกับทางมหาวิทยาลัยได้ถึงได้เกิดโครงการนี้ขึ้นมาก็ทางช่องสามก็วันนี้ก็เลยมา ลงนามแล้วก็มาขอ มาประกาศให้ทางสื่อมวลชนให้สังคมรับทราบว่าเราจะเริ่มมี โครงการนี้นะครับขอบพระคุณครับ
การลงนามความร่วมมือค่ะในการจัดตั้งสถาบันภาพยนตร์และการละครระหว่างมหาวิทยาลัยรังสิตและสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ได้สำเร็จเสร็จสิ้นลุล่วงไปด้วยดีนะคะต้องขอขอบพระคุณคีตะส